ห้าห้า
ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเด้อนะครับ
มาหก
มื้อนี้เฮาก็มาให้ปู่เพิ่น
อืม
คำนวณเลขให้คือเก่านะครับ
มาเจ็ด
อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเด้อเสียงจักจั่นเสียง
มาแปด อัน
แมงนะครับ มันฮ้อง
อัน อันอันขี้ปม
จีปมบ่ปู่
ขี้ปมออกหลายเดี๋ยวนี้ออกหลาย
อืม กวนจีปมตะกอนบ่ <laughs> อย่าไปหากนจีปมของวัดมันสิบาปสิปู่
อืม
โอ้ก็ว่าสิ คนมาใส่เพี้ยนนี่ล่ะที่
เออ
เออเออใช่นะคุณเด้อขนาดอันไฟหนึ่งที่
อืม อืม
<laughs> ก็เจ้าว่า
ปู่บ่ทันได้เฮ็ดไว้บ่ค่ะปู่
อันเฮ็ดเฮ็ดอันเก่าอันล่ะ อันเก่านั่นล่ะ
ตัวนี้สามสี่ห้า
เออ
นี่มันมาสามสี่ห้า
เอาเอาไปเฮ็ดอันใดน้อยเนาะ จะไปเฮ็ดอันใดก็ก็ลืมมันละ ไม่ก่อน ไม่ก่อน เพราะว่าเขาบ่เฮ็ดมันเขาก็เบื่อมัน เบื่อมัน
มีเขามีรถแล้วครับพวก
แม่นบ่
ครับ บัดมาก็มาเป็นเสากันไปก็ไปเป็นเสา ถ้าเพื่อย้ำใดมันออกมารถบัสสามตัวคุณ
ศูนย์ ยังไงหรอกเขาก็ ลืมหมดแล้วล่ะ เพราะเขาบ่เฮ็ดแล้ว เขาบ่เฮ็ดเลยดิไป
ว่านี่ท่านได้เห็นเล่นมั้ครับ
อืมเขาสร้างมัน เขาบ่เฮ็ดเลย
ฟังเฮ็ดหยังปู่
เขาสร้างมันซื่อๆ
บ่ออกรางวัลใดก็ออกรางวัลนั้น
อัน นี่ยังไง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเด้อคน งงอยู่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม <coughs> นี่ละเลขมันมาจั่งซี้ล่ะ บ่ได้แล้ว
ปู่อย่าซื้อ
ว่านี่บ่ครับพวก
เอองวดนี้สิตัวตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น อืมอืมอืม แม่นแต่ตัวนี้ นี่มันมันเป็นจังซี่นะงวดงวดนึงหันนั่นเนาะ งวดนึงหันเขาก็ตั้งตัวมันมันก็ออกท้ายสองคือเก่าไหมมันก็ตั้งตัวเก่านี่ไหม
ครับ
นี่เห็นบ่ซั่น หกศูนย์ก็มีอยู่แม่นบ่น่ะ นี่สามหกศูนย์นี่ เฮ็ดเสือเอา บาดนี้ตามหลักมัน มันสิมาตัวนี้ มาตัวนี้ แล้วก็มา ตัวนี้ นี่ สิบสองมันก็มีอยู่นี่ หกศูนย์มันก็มีอยู่นี่ ศูนย์สามมันก็มีนะเขาว่าศูนย์สามบ่ล่ะ
ครับ มันเป็นนักศูนย์สาม
เขาบ่ได้มาหก
ศูนย์หกเบา
อันนี้เลขมันมันเป็นตัวเก่าเด้อบัดนี้เด้อ มันเป็นตัวเก่าขอยบ่จักแนวสิว่า บ่จักแนวสิว่า เนี่ย เนี่ยมันเป็นตัวเก่าเลขนี่ มันเป็นตัวเก่า เป็นตัวเนี้ย เก้าเจ็ด ห้านี่ แล้วก็ห้าสามนี่ แล้วก็
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า อืมมันเป็นตัวนี้
ให้ลอกเอาในนี่บ่ปู่
นี่ตัวเก่า
เดี๋ยวนนทิยาสิลอกให้จังสิเอาจังสิเห็นชัดๆจังสิอธิบายเข้าใจนะปู่เนาะ
มันเป็น เออ เออ แมน
เพราะว่าในโทรศัพท์บางคนมันสิบ่เข้าใจบ่ชัด
เดี๋ยวมันเป็นตัวเก่า
เดี๋ยวให้นนทิยาลอกออกมานะครับ
เอ่ออันตัวไม้มัน ตัวไม้มัน เอาไว้ใส่หึ
ลุงลุงเฮงบอกด้วยค่ะ
โอ้นั่น นั่นตัวไม้มัน
ตัวไม้สามสี่ห้า
เออสามสี่ห้า นี่ตัวไม้มัน
ตัวไม้ นะ
มี เก้าเจ็ด ห้า กับสามสี่ห้า ตัวไม้มัน
สามสี่ห้า
เออ
สี่ห้าสาม ห้าสี่สามสามคู่นี่บ่ปู่
เออ เจ้าเจ้าตัวเดียวนี่ละมันเข้ากลับเอา
เอาไหม
กลับซื้อ
ซื่อๆดอก
ถ้าเลขตัวเดียวกันกลับกันนี่นี่
แต่ว่าตัวเดียวคอรอนี่นี่ตัวเดียวคอรอน
สามสี่ห้าซื้อ
สามสี่ห้ากับ
แล้วก็มากลับเป็นสี่ห้าสามห้าสี่สาม
กับ เก้าเจ็ดห้า
นั่นก็มากลับที่ป้อม
เอออันนี้อันนี้ สรุปสรุปเลขซื่อๆดอกนี่ตัวนี้
ครับ
สรุปเลขมันออกอยู่ในนี่
เดียวเจ็ดศูนย์
เออ ลองมึงเนาะอืมพอได้ฟัง
ที่ตัดที่ตัดออกจากสามตัวนี่เป็นเลขบนนะครับ
เออ
ล่างนี่คือเจ็ดศูนย์
เลขล่างให้หางเดียว
นะครับ
นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะเด้อ
อ่าซุ่มนั้นเป็นบนมัด
แนวทางของปู๋หนองกุงศรีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะ
ถือจะเกินนะตัวเองเนาะ
โอ้ยปวดแขนเนาะ
กับสีมาสามสี่ห้าเท่านั้นนะครับปู
เออ
มาสามสี่ห้านี่แต่จากหัวจะคือเรียกกันงามแท้สิว่า งวดก้อนมันก็มาอยู่เนี่ยมันมาสิบสอง
มันมันมันมาสามตัวเลยดิเพราะยังจักมันอยู่ใส่เขาก็บ่รู้จักก็ลืม
กับ กับศูนย์หก
มาสามตัวเลยดิตัวนี้
หน้าหนึ่งสองกับศูนย์หกขึ้นไปจังซี่
ศูนย์หนึ่งสองเลยมาสามตัวเลยมัน
อืม
จักอยู่ใส่
งวดนี้ที่มันเหลืออยู่ก็สิเหลือ เก้าห้าเหลือแปดสี่ เหลือเจ็ดสามเจ็ดสอง
มัน มันบ่ค่อยมาไหม มันบ่ค่อยมา ตัวกัน มันมา มันมากับ ตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้า เนี่ยมันเคยมา
ครับ
แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมันก็มา มางามขนาดนี้
ก็มามันก็มาหนึ่งสองตามนี้นะ
เออมางามขนาดนี้
ปกติกันงวดก้อนกันมันตัดหนึ่งสองสองสาม หนึ่งสามนี่ก็สิเป๊ะเลยดินะ
เออ
แต่ว่าศูนย์หกมันปัดขึ้นมาทั้งปีแบบนี้ งวดนี้ก็มาตัวนี้อีกนี่ปูนะ
แม่นแม่นบ่
แม่นบ่ขนาดปูเฮ็ดไว้นะ งวดมึงหัน
คอยว่า
อืม
แต่ว่าเลขเลขข้างล่างมันมันมาเป็นอันเจ็ดศูนย์นี่ เจ็ดศูนย์
อืม
งวดนี้นะครับ
งวดงวดนี้มันมาแบบนี้นะครับปู
แม่น
งวดนี้มาแบบนี้นะครับ
เออ
งวดนี้มา เก้าศูนย์หนึ่ง ธรรมะทางเคียงนี่ก็เก้าเจ็ดห้า ขึ้นไปทางนี้ก็ตัวเก้าหนึ่งเจ็ดสาม
เออ
คันขึ้นมาตรงนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ด เก้าหก หนึ่งแปด นะครับ อันนี้เป็น เป็นงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะ
เออ
หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ อันนี้ของงวดนี้นะครับเด้อ เห็นว่าเห็นว่าเด่นเจ็ดก็ว่าได้เด่นเจ็ดอยู่กลางนะพู
แม่น เก้าเจ็ดห้า มัก ตัวเพิ่นปูมักมักที่สุด มันมันมันบ่ออกงวดนึงหั่น
อืมมันอาจจะมาตามงวดตามมางวดนี้นะครับ
เออ เออแต่ว่าคันมันเปิ้นมากกับเปิ้นมากเป็นตัวนี้ละ
เป็นสามสี่ห้านะครับ
แม่น นั่นละ ของแท้ตัวนั้นแหละเก้าเจ็ดห้า ซุ่มนั้นซุ่มเปิ้น
ซุ่มมันกันนะซื้อกันเปื้อนนะครับ
เออกันเปิ้น ใช่เลยเออล่างน่ะเจ็ดศูนย์
มันสิไทยอันนี้มัน
เออ
ล่างเจ็ดศูนย์
มันสิไป
เออ
ครับ
นี่ขนาดเหรอตำราเฮา ซื้อพอได้ฟัง
อ่าพอได้ฟังนะปูเนาะ
เออ มัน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 บ่ได้ฝันประกอบ
ที่เขียนสีน้ำเงินน่ะคือบนทั้งหมดนะครับ ล่างนี่มีเจ็ดศูนย์คู่เดียวนะครับ เป็นแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อาพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าการคำนวณก็คือการคำนวณนั่นแหละมีเขามีหลุด มาก็มาเป็นสาวไปก็ไปเป็นสาวคือกัน
อืม
แต่แอดมินกับบ่กล้าเผลอนะครับย่านงวดนี่มันโผล่มาสามตัวตรงๆสามตัวเต็มๆ
โอ้ยก็ให้คนยอมเลย
อืม
ยอมเลย
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับกับแนวทางของปูน้องกรุงศรีนะครับ อ่ะให้พี่น้องโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ
เออ
งวดนี้ล่ะงวดมันสิจังปานลามลิง
อืม
<laughs> เพราะว่าปูกับบ่ลงทุนแล้ว
เออ
ทุกงวดปูเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ้งงวดนี้ปูบ่ได้เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ้งนะครับ
บ่ลงทุนแล้ว แม่น บ่บ่เอาเลยอืมเขามาขายให้ก็บ่เอาบ่เอาจักคน
อืม มีแต่ว่าเอาไว้ก้อนไว้ก้อนมาปูบัดทีนี้ <laughs> ครับ
มันบ่ได้ฝันนะ
บ่ได้ฝัน
มันบ่ได้ฝัน มันแต่คิดว่าเป็นซื่อๆมันบ่ถือ
ครับ
ถือก็มีแต่เลขวิ่ง งวดที่แล้วเลขวิ่งก็บ่ติด
อืม อืมเลขวิ่งกับบ่มาเนาะครับ
บ่มาเลย
งวดงวดที่แล้ว
หมดสภาพเลย มีแค่นั้นล่ะเฮา พอได้ลุ้น
ก็แม่นมวยก็แม่นมวยกับบ่แม่นมวยถึงนอกนี้มวยเหมือนทางสู่
พอได้ฟัง
สู่บ่ได้
หมดกำลัง
<laughs> โยนผ่าเลย
เอ้ยโยนมา
มวยโยนผ่าบ่แม่นมวยถึงนอกเด้
เออ
มวยถึงนอกนี่ก็ยังว่าบัดเผลอซื้อเนาะ เผลอหรือว่าพลาดไป อันนี้โยนผ่าเลยเมื่อมันหัน เลขเด่นกับว่ามาเนาะครับผู้
บ่มา
เลขเด่นกับว่ามาเลข คู่กับว่าเขา
อัน มันมาอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่มักมันแม่นบ่หั่น
ก็แม่นอยู่แล้วครับปู่
เฮาบ่มักเด้เฮาบ่มักมันสิจังได๋เฮาบ่มักนี่แม่นบ่
ครับนี่ บ่มัก ผมก็บ่มัก
เฮาบ่มัก
ครับ งวดก่อนนี่บ่มัก
บ่มัก
มันเลยมาสามหนึ่งสอง
อืมเออ
กับศูนย์หก
จังได
อ้าวงวดนี้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
เออ
ลำลำได้รวยสุขโศกมันมันกันทุกท่านทุกคน อย่าเผลอกันแล้วกันนะครับ
เออเจ็ดแปดเก้าวิ่ง ของแท้
ครับผม <laughs> ของแท้หลังงวดนี้
อืม อืม
<laughs> ปูไปบอกเปิดกล่องก็
ครับ
เขาเด้อปูเด้อวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม